อุ้ยแม่อันนี้ไซส์อะไรเนี่ย
ไซส์ S ค่ะ
อุ้ยมันยังเหลืออีกนะเนี่ย
แต่ว่ายังเหลืออีกเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ เอส แล้ว อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาในไลฟ์แล้วเตรียมตัวค่ะเพราะว่าไลฟ์นี้มีของแจก
ถูกต้องค่ะ
พี่ฝนธนสุนทรมาบุกโกดังแล้วแล้วมาเช็คของกับตัวเองว่าขายดีจริงหรือเปล่า
อ่ามาทั้งทีนะคะก็
อะ เช็คให้ดูไปเลยเช็คชามะนาวด้วยแม่
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทานเป็นประจำนะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับหุ่นของเรา
ถูกต้อง
หุ่นใหม่ของเราซึ่งเราไม่เคยคิดว่ามันจะลดลงได้เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
ถูกต้อง อ่าฮะ
บางคนคิดว่าอายุเยอะแล้วน้ำหนักคงไม่ลด
อุ้ยแม่ ใช่หลายคนคิดอย่างนั้นจริงๆ
ใช่แล้วก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าพี่ฝนจะทำให้เห็นว่าลดได้ถึงอายุเยอะแล้วก็ลดได้พี่ฝนลงมา แปด กิโลนะคะพี่ฝนอายุ สี่สิบเก้า บางคน
ยังไงก็ลงได้
ยังไงก็ลงได้อยู่ที่วิธีเปลี่ยนวิธีการกินนะก็คือลดแป้งลดน้ำตาล ตัวนี้จะทำให้คุณลดน้ำตาลได้
ถูกต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วหุ่นดีเรียว
อ่า
เอล เอส นะคะแม่
ถูกต้อง
ง่ายๆเลยเซตทานนานหนึ่งเดือนแบบพี่ฝนธนสุนทรเซตนี้ปกติ
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแต่จะปล่อยในไลฟ์นี้แค่สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ วู้
ส่งฟรีไปทางไม่บวกเพิ่ม
ว้าว
ใครอยากได้เปิดแป้นพิมพ์พิมพ์รหัสชอช้างหนึ่ง
ชอช้างหนึ่งค่ะพิมพ์ชอช้างหนึ่ง
ใครอยากได้รีบ F เลยนะขอด่วนขอเร็วขอไวนะคะใครๆก็ทานได้สั่งวันนี้ส่งวันนี้ค่ะแม่รีบ
ใช่ค่ะ
F จ้า
ด่วนๆค่ะ
หุ่นเรียวเพรียว เอล เอส แบบพี่ฝนธนสุนทรเอาแม่หมุนตัวโชว์เอว เอวดีเวอร์
ใช่ไหมใช่ไหม
สวยมากเห็นร่องสิบเอ็ดแล้วแม่ใช่จริง
เหมือนจะมีร่องด้วยนะ เหมือนจะมีร่องแล้วนะเออ
ดีอุ้ยลงเยอะนะเนี่ย